แนวโน้มสงครามยุคใหม่ โดรนกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของกำลังพล ในการที่ชิงความได้เปรียบในแนวสู้รบ อวสาน Pantsir-S1 โดรนยูเครนถล่มระบบป้องกันพัง3ระบบ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อนะครับประจำวันที่ 7 มกราคม 2567 ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้ต้องยอมรับกันแล้วนะครับว่าโดรนนั้นมีส่วนสำคัญในการที่ทำให้กองทัพยูเครนนะครับสามารถต้านทานกองกำลังกองทัพขนาดใหญ่ของรัสเซียได้เรียกได้ว่าตอนนี้ทุกหน่วยทหารรบของยูเครนไม่ว่าจะเป็นกองพันกองพลที่ไหนนี่เลยครับจะต้องมีหน่วยโดรนหรือว่าหน่วยสงครามโดรนหน่วยลาดตระเวนโดรนนี่แหละครับเป็นอุปกรณ์สำคัญ อย่าลืมนะครับว่ากองทัพทุกกองทัพกองพลกองพันทุกกองพันที่สงครามที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับความชิงความได้เปรียบในเรื่องของน่านฟ้าโดยที่ไม่ต้องอาศัยอากาศยานใช้โดรนนี่แหละครับเป็นหน่วยลาดตระเวนยิ่งหน่วยลาดตระเวนสามารถ มองเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรูได้มากเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งเปิดโอกาสให้สามารถไปทำลายหรือว่าโจมตีศัตรูได้ก่อนหน้านี้สงครามสมัยเก่าเราก็จะมีหน่วย ลาดตระเวนเคลื่อนที่ปกติก็จะใช้ทหารราบนี่แหละครับอาจจะเป็นหน่วย3คน5คนในการลาดตระเวนหาข่าวหาจุดพื้นที่หาจุดที่ตั้งของกองกำลังศัตรูแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี่แหละครับการใช้อากาศยานหรือว่าโดรนนี่แหละครับมันทำความได้เปรียบมากกว่าเพราะว่าโดรนนี่แหละครับมันสามารถทำงานได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนสามารถมองเห็นจุดความร้อนจุดรวมพลต่างๆเรียกได้ว่าการเคลื่อนที่นี่แหละครับด้วยความเงียบด้วยความรวดเร็วนะครับด้วยสภาวะอากาศที่เคลื่อนที่ไปในอากาศนี่แหละครับมันจึงมองเห็นนะครับพื้นที่ข้างล่างได้อย่างง่ายดายมองเห็นจุดยุทธศาสตร์ของศัตรูกองกำลังของศัตรูกำลังพลของศัตรูที่มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ต่างๆแม้ว่ามันจะไปซ่อนอยู่ในป่าในเขามันก็มีระบบ กล้องอินฟราเรดตรวจจับความร้อนนี่แหละครับมันจึงเป็นความได้เปรียบของสงครามยุคใหม่สงครามโดรนที่ดูเหมือนว่ารัสเซียตอนนี้ตามไม่ทันยูเครนแล้วครับรัสเซียดูเหมือนว่าเสียเปรียบจากการที่มีอาวุธขนาดใหญ่อาวุธที่มองเห็นได้นะครับเป้าหมายการโจมตีมันจึงเป็นการโจมตีในเรื่องของกำลังพลขนาดใหญ่อากาศยานขนาดใหญ่ซึ่งยุทธศาสตร์ของรัสเซียที่มาใช้งานในสนามรบรัสเซียยูเครนครั้งนี้ปรากฏว่า หน่วยงานขนาดเล็กกองทัพขนาดเล็กอาวุธขนาดเล็กโดยเฉพาะทัพโดรนของยูเครนนี่แหละครับมันทำให้สัตว์ใหญ่ๆอย่างรัสเซียนะครับประเทศใหญ่ๆกองทัพขนาดใหญ่อุปกรณ์ขนาดใหญ่เรือรบใหญ่ๆเครื่องบินใหญ่ๆของรัสเซียนี่แหละครับมันไปไม่เป็นมันไม่สามารถไปต่อกรกับทัพโดรนเล็กๆที่สามารถบินฉวัดเฉวียนไปมาเรดาร์ตรวจจับไม่ได้ท่านผู้ฟังครับเรดาร์ส่วนใหญ่ที่มีการใช้งานในปัจจุบันนี่แหละครับเรดาร์นั้นมันจะจับเป้าหมายโดยนับพื้นที่เป็นตารางเมตรเพราะฉะนั้นจุดตารางที่มันเล็กๆนี่แหละครับมันก็จะไปใกล้เคียงกับนกกับวัตถุที่อยู่ในสภาพแวดล้อมในอากาศยิ่งโดรนมันบินไปใกล้ๆตามพื้นดินนี่แหละครับมันยิ่งชิงความได้เปรียบเรียกได้ว่าเรดาร์ของศัตรูโดยเฉพาะเรดาร์ของรัสเซียนี่แหละครับตรวจจับอากาศยานต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เรดาร์ส่วนใหญ่ในโลกใบนี้เหมือนกันนะครับขีปนาวุธ ที่ยิงมาโดยเฉพาะอย่างเช่นของฮูตีที่ยิงมาอิสราเอลเนี่ยครับเรดาร์อิสราเอลก็บางครั้งก็ตรวจจับโดรนไม่ได้อย่าลืมนะครับว่าอิสราเอลนั้นในเรื่องของเทคโนโลยีเรดาร์นั้นมีความเกี้ยวไก่ก้าวไกลทัดเทียมกับอเมริกาแต่บางครั้งมันก็หลุดลอดการตรวจจับได้ยิ่งเป็นเรดาร์ของรัสเซียสถานการณ์ในปัจจุบันนี่แหละครับไม่มีการอัปเดตมาในช่วง 2-3 ปีนี่แหละครับเรดาร์ของรัสเซียยิ่งดูเหมือนตาบอดเลยแหละครับไม่สามารถจับสัญญาณโดรนได้เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นปัญหานะครับว่าระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น S-300 S-400 Pantsir Buk นี่นะครับรวมถึงระบบ OSA ล่าสุดซึ่งเรากำลังจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นเหยื่อของกองทัพโดรนเรียกได้ว่าโดรนลาดตระเวนถ้าเผื่อไปเจอระบบเรดาร์เหล่านี้นี่นะครับมันก็จะส่งสัญญาณให้หน่วยกามิกาเซ่โดรนกามิกาเซ่ FPV นี่แหละครับไปจัดการไปโจมตีหรือว่าห้อยไอ้เจ้าระเบิดนี่แหละครับไปหย่อนใส่กับวัตถุต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับระบบเรดาร์ของรัสเซียที่ในแนวหน้าปัจจุบันนี่แหละครับมันจึงได้รับความเสียหายเรียกได้ว่าตอนนี้ระบบเรดาร์ของรัสเซียที่อยู่ในแนวรบนี่แหละครับแทบจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นเป้าโจมตีของทางฝั่งโดรนยูเครนซึ่งดูเหมือนว่ารัสเซียตอนนี้ก็มีการย้ายระบบเรดาร์ต่างๆออกนอกแนวรบเพราะว่ามันไม่สามารถไปต่อกรกับทัพโดรนได้ไม่สามารถป้องกันตัวเองจากโดรนลาดตระเวนโดรนกามิกาเซ่ได้เพราะนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะนำมาใช้งานในแถบนี้กลายเป็นเป้าโจมตีเฉยๆเพราะนั้นรัสเซียก็เลยต้องมีการย้ายนะครับเรดาร์ต่างๆออกไปไปป้องกันในสถานที่สำคัญสำคัญจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างโรงกลั่นนะครับคลังแสงอย่างนี้มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าขณะเดียวกัน ด้วยศักยภาพของมันที่ไม่สามารถตรวจจับโดรนขนาดเล็กได้นี่แหละครับมันก็ยังกลายเป็นปัญหาอยู่ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงสงครามปลายปีนี่แหละครับตอนนี้ดูเหมือนว่าทางกองทัพเรือยูเครนตอนนี้ก็มีหน่วยโดรนขึ้นมาใช้งานแล้วนะครับเพราะว่าหน่วยโดรนของอย่างหน่วยของกองทัพเรือของยูเครนนี่แหละครับแต่ก่อนนั้นก็จะมีประสิทธิภาพหลักๆที่เป็นที่โจทย์ขันก็คือการใช้โดรนผิวน้ำอย่างมากูล่า V5 นะครับช่วงหลังตั้งแต่เดือนธันวาคมมาเลยนะครับทางฝั่งกองทัพเรือยูเครนนั้นก็เลยมีรายงานนะครับว่ามีการใช้อากาศยานหรือว่าโดรน FPV มากขึ้นท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าทัพเรือ กองทัพเรือยูเครนนี่นะครับสร้างความสนั่นสะเทือนเลื่อนลั่นอีกครั้งหนึ่งในช่วง ปลายปีที่ผ่านมาวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา มันคือเหตุการณ์ที่ยานมากูล่า V5 เนี่ยครับสามารถใช้ขีปนาวุธ R-73 โจมตีเครื่องบิน Mi-8 ถึง 2 ลำล่วงในพื้นที่แถบทะเลดำและลำที่ 3 นั้นดูเหมือนว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสพยายามประคองตัวบินเข้าไปลงซ่อมนั่นหมายความว่าสงครามที่เกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ 31 นี่แหละครับมันมีโดรน Mi-8 ของรัสเซียถึง 3 ลำนะครับสรุปล่าสุดที่เราได้รับรายงานมา 3 ลำนั้น 2 ลำหล่นลงสู่พื้นที่ทะเลในวันเกิดเหตุและลำที่ 3 นั้นดูเหมือนว่าต้องพยุงปีกเข้าลงซ่อมอย่างด่วนสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากโดรนมากูล่า V5 นี่แหละครับที่มันสร้างความสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นจนสามารถทำให้กองเรือทะเลดำกองเรือขนาดใหญ่ของรัสเซียนี่แหละครับต้องระเหตุระเหเล่ร่อนออกจากฐานทัพที่เซวัสโตโพลไปประจำการที่คาสโนดานั่นก็ความสามารถเกิดจากความสามารถนะครับของกองทัพเล็กๆกองทัพโดรนผิวน้ำของรัสเซียไม่ว่าจะเป็นมากูล่า V5 นะครับ Sea Baby ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะมีอยู่ 2 ชื่อนี่แหละครับที่ติดปากติดหูในการเปิดปฏิบัติการโจมตีครอบคลุมพื้นที่ทะเลดำเพราะฉะนั้นในพื้นที่ทะเลดำตอนนี้รัสเซียจะไม่มีเรือรบลาดตระเวนนะครับอาจจะมีเรือดำน้ำโผล่ไปโผล่มาเนี่ยแหละครับแต่ถ้าเผื่อวันไหนมันไปจ้าเอ๋กับไอ้เจ้ามากูล่าหรือว่าซีเบบี้เนี่ยนะครับไอ้เรือดำน้ำมันอาจจะจมลงสู่ก้นทะเลอีกลำหนึ่งก็ได้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ เรือดำน้ำรัสเซียนั้นจมลงสู่ก้นทะเลเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งลำนะครับเหตุการณ์ในช่วงสงครามที่แถวท่าฐานทัพเรือเซวัสโตโพลขณะเดียวกันกองเรือทะเลดำที่มีจำนวนถึง 80 ลำนี่แหละครับจมลงสู่ก้นทะเลไปแล้ว 30 ลำ 15 ลำต้องย้ายเข้าไปอยู่ในโรงซ่อมอาจจะไม่สามารถมาบริการปฏิบัติการสู่น่านน้ำทะเลอีกได้ขณะที่ที่เหลือนี่แหละครับกองเรือที่เหลือก็ต้อง ย้ายนิวาสถานไปโน่นแล้วครับขึ้นไปทะเลอาซอฟอาซอฟก็ยังไม่พอต้องไปอยู่แถวที่คาสโนดาบางลำนี่แหละครับละเหตุละเหเล่ร่อนไปถึงโน่นเลยครับทะเลแคสเปียนเลยก็มีนั่นก็คือมันหนีออกไปหนีการโจมตีจากกองทัพโดรนเพราะฉะนั้นในบริเวณพื้นที่แถบทะเลอาซอฟแถบทะเลดำนี่แหละครับตอนนี้มันอาจจะมีเรือดำน้ำนี่แหละครับใช้บริการอยู่ถ้าเผื่อมีการโจมตีครั้งใหญ่เข้าไปในดินแดนยูเครนนี่แหละครับอาจจะมีเรือดำน้ำนี่แหละครับใช้ขีปนาวุธคาลิบยิงเข้ามาเพราะว่าปฏิบัติการทุกครั้งเดือนหนึ่งก็จะมีประมาณ 2-3 ครั้งที่มีการใช้ขีปนาวุธคาลิบก็จะยิงมาจากแถบทะเลดำเพราะฉะนั้นแถบทะเลดำมันอาจจะมาจากทั้งเรือดำน้ำหรือก็เรือผิวน้ำถ้าเผื่อรัสเซียกล้าที่จะนำเรือมาวิ่งในแถบนี้ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามันเลยมีรายงานนะครับว่าโดรนของกองทัพเรือยูเครนนี่แหละครับสามารถโจมตีระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียได้ถึง3ระบบซึ่งมันก็มีระบบ Pantsir 1ระบบและก็ระบบ OSA AKM เนี่ยครับของรัสเซียอีก2ระบบมูลค่าความเสียหาย15ล้านเหรียญสหรัฐเกิดขึ้นที่ภูมิภาคเคอร์ซอนโดยโดรน FPV นี่ครับตามคำกล่าวของโอเลสกี้นิปปาป้านะครับผู้บัญชาการกองทัพเรือยูเครนเมื่อวันที่6มกราคมที่ผ่านมาเขาบอกว่า สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่เลยครับดูเหมือนว่ามันมีโดรนที่เกิดขึ้นที่เพิ่งนำมาใช้งานในเดือนธันวาคมนี่เลยครับมันสามารถปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งได้โดยการ ใช้เรดาร์นี่เลยครับมันสามารถไปจัดการ เครื่องระบบป้องกันภัยอากาศ Pantsir-S1 ได้สำเร็จระบบดังกล่าวนี่เลยครับ Pantsir-S1 ตัวนี้ ตามเหตุการณ์ตามคลิปที่เรานำเสนอให้เห็นนี่แหละครับมันก็จะเห็นนะครับว่าโดรน FPV นี่แหละครับมันก็บินวนจ้องอยู่นะครับจนถึงจังหวะประจวบเหมาะนี่แหละครับมันก็บินไปโจมตีดูเหมือนว่ามันไปโจมตีบริเวณพลขับนะครับ แม้ว่าไอ้บริเวณพลขับนี่แหละครับมันจะได้รับการปกป้องแต่ในเรื่องของสะเก็ดระเบิดนั้นมันอาจจะได้รับความเสียหายท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันเกิดขึ้นขณะที่ระบบป้องกันภัยอากาศ Pantsir-S1 นี่แหละครับมันกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในตำแหน่งการยิงโดยสามารถเห็นได้จากมันมีตัวเรดาร์ที่มันหมุนๆอยู่นี่ครับอยู่ข้างหลังนี่นะครับแสดงว่ามันกำลังอยู่ในช่วงปฏิบัติหน้าที่ทำงานอยู่ซึ่งมันจะอยู่ด้านท้ายของยานพาหนะซึ่งที่มันหมุนๆอยู่นี่แหละครับมันก็แสดงให้เห็นว่าไอ้ Pantsir-S1 เนี่ยมันยังทำงานตามหน้าที่อยู่แม้ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโดรนนี่แหละครับมันอาจไม่สามารถทำลายได้ทันทีอันเนื่องมาจากว่าหัวระเบิดนี่แหละครับมันอาจจะน้อยไปนิดนึงมันอาจจะไม่ทำให้มันเกิดไฟลุกไหม้หรือว่าระเบิดท่วมท้นทันทีแต่การที่มันไปกระทบนี่นะครับความเสียหายหรือว่าความรุนแรงนี่นะครับ มันอาจจะไปเกิดขึ้นที่ห้องโดยสารเพราะว่ามันเป็นจุดโจมตีห้องควบคุมระบบนี่แหละครับโดยเฉพาะซึ่งห้องโดยสาร ผู้ควบคุมระบบ Pantsir-S1 มันแม้ว่าจะได้รับการออกแบบในเรื่องของการป้องกันสะเก็ดระเบิดนะครับหรือว่าอาวุธเบาต่างๆแต่มันก็เสี่ยงจากสะเก็ดระเบิดจำนวนมากที่ไอ้โดรน FPV ตัวนี้นำพกพาติดตัวไปท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้นี่นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า ระบบนี่แหละครับมันไม่ตอบสนองซึ่งโดรนที่กำลังใกล้เข้ามาซึ่งดูเหมือนว่าเรดาร์นี่แหละครับมันจับสัญญาณโดรนไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นเหยื่อท่านผู้ฟังครับอย่างที่เรากล่าวเอาไว้นะครับว่าแม้ว่าระบบเรดาร์ของระบบป้องกันต่างๆเหล่านี้นะครับ มันจะมีประสิทธิภาพในการจับสัญญาณถ้าเผื่อเป็นอาวุธนะครับเป็นเครื่องบินหรือว่าขีปนาวุธนี่แหละครับมันอาจจะสามารถจับสัญญาณได้แต่มันมีปัญหาทุกครั้งที่เผื่อมีโดรนนี่แหละครับ ที่มันมีขนาดที่โปรไฟล์ต่ำอย่างโดรน4ใบพัดนี่แหละครับมันจะไม่สามารถตรวจจับเจอนั่นก็คือประสิทธิภาพของเรดาร์มันไม่สามารถแยกแยะออกนะครับว่าไอ้จุดเล็กๆนี่นะครับมันเป็นโดรนหรือว่าเป็นวัตถุระเบิดหรือว่าเป็นนกบินเข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ก่อนหน้านี้เนี่ยครับมันมีคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนี่แหละครับที่แสดงให้เห็นนะครับว่ามันมีขีปนาวุธนะครับยิงเข้ามาโจมตีระบบป้องกันภัยอากาศแพนเซอร์ขีปนาวุธที่ว่านั่นก็คือขีปนาวุธไฮมานะครับซึ่งโจมตีระบบแพนเซอร์1ระบบแต่ไฮมานี่แหละครับน้ำหนักหัวรบที่มันปริมาณหัวรบที่มันมากนะครับมันก็เลยไปจุดระเบิดไอ้เจ้าแพนเซอร์คันนี้นะครับระเบิดลุกท่วมนะครับอันนี้ใช้การไม่ได้แน่นอนแต่ไอ้ตัวที่โดน FPV โจมตีนี่แหละครับมันอาจจะต้องติดขัดหรือว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการซ่อมแซมกว่าจะสามารถนำมาใช้งานต่อไปได้ท่านผู้ฟังครับ เรามีคลิปอีกวิดีโอหนึ่งคลิปที่กำลังนำเสนอให้เห็นนี่นะครับมันก็เป็นเหตุการณ์การโจมตีของโดรน ทางฝั่งของ กองทัพเรือยูเครนนะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็คือโดรนนี่แหละครับมันก็บินลาดตระเวนปกติมันไปจ้าเอกับอากาศยานป้องกันระบบป้องกันภัยอากาศระบบหนึ่งนั่นก็คือระบบ 9K33 OSA นะครับซึ่งมันกำลังวิ่งอยู่ในถนนเพราะนั้นมันก็เลยถูกไอ้เจ้าโดรน กามิกาเซ่ตัวนี้เนี่ยครับโดนห้อยอาวุธตัวนี้นะครับมันเอาอาวุธนี่แหละครับไปหย่อนใส่ไอ้เจ้า ระบบป้องกันภัยอากาศเคลื่อนที่ลำนี้นะครับดูเหมือนว่าตามคลิปนี่แหละครับมันมีการหย่อนใส่ถึง2ครั้งมันจึงครั้งที่2นี่แหละครับมันจึงทำให้เกิดระเบิดลูกไฟขนาดใหญ่เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นอวสานของระบบป้องกันภัยอากาศระยะสั้น 9K33 OSA ลำนี้ซึ่งตามรายงานเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นโดรนของยูเครนสามารถไปจัดการไอ้เจ้าระบบป้องกันภัยอากาศระยะสั้น 9K33 OSA เนี่ยได้ถึง 2 ลำ เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่บริเวณด้านเคอร์ซอนนี่แหละครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ 3 ระบบนะครับที่ถูกทำลาย นั่นก็มี Pantsir S1 S1 นี่แหละครับถูกทำลายไป 1 ระบบ รวมถึงไอ้เจ้า 3K 3 9K33 OSA นี่นะครับถูกทำลายไปถึง 3 ระบบ อันนี้ก็คือความสามารถของกองทัพโดรนยูเครนที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกกองทัพต้องมีการใช้งานต้องมี ศูนย์ปฏิบัติการหรือว่าหน่วยปฏิบัติการโดรนนี่ครับร่วมในสนามรบอยู่ด้วย เพื่อชิงความได้เปรียบ เพราะฉะนั้นมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าสงครามสนามรบที่รัสเซียดูเหมือนเสียเปรียบในเรื่องของไม่มีโดรนที่จะใช้ลาดตระเวนต่อกรกับโดรนของทางฝั่งยูเครนได้นี่เลยครับทางฝั่งของยูเครนมันจึงชิงความได้เปรียบมากขึ้นในช่วงปลายของสงครามปี 2024 รวมถึงปี 2025 สงครามที่มันจะยังดำเนินการต่อไปนี่แหละครับ ดูเหมือนว่าโดรนของยูเครนโดรน AI นี่แหละครับมันจะ มีพิษสงนะครับมีประโยชน์แล้วก็เป็นภัยต่อสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2025 รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ